แชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ แชร์ไปทางเฟซ เอ๊ะนะคะ เสียงในใจมันดังเหลือเกินนะ เสียงในใจมันดังเหลือเกิน เดินวนดูอยู่รอบแล้วนะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะ มันก็เยอะไปอะ แต่มันแทบจะไม่เห็นน่ะ ถ้าคนมาเดินจริงๆ มันแทบจะไม่เห็นน่ะ นะ ติดเพิ่มดีไหมไอ้ตัวเนี้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ <sighs> เยอะไปจริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนู้นมีเลยนะ ติดเต็มแผ่นกระจกเลยนะ เพราะว่ามันบางทีมันไม่เห็นน่ะ คนมันเดินเร็วมากอะค่ะ มันเป็นถนนคนเดินอะนะ เนี่ย ถนนคนเดินในมูราเซนทรุม sweden นะคะ คนจะเดินเร็วมาก เผลอๆไม่เห็นร้านเราอะเราจะติดดีไหม แล้วก็ถ้าวันไหนเอากันสาดตัวนั้นลงมา เห็นไหม มันแทบจะไม่เห็นเลย มันมืด มันมืด เสร็จแล้วก็ ไฟก็จะมาติดเพิ่มอยู่นะ รอเขา เขาเรียกว่าอะไรอะ หลัง semester ก่อนนะ มันก็เยอะจริงอะ ทำไงดีอะ แต่ก็อยากให้คนเห็นน่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น loop อะ มันเป็น เดี๋ยวจะไปลองไปเดินทางนู้นแล้วเดินมานะ มันแทบจะไม่เห็นน่ะ มีคนบ่นเหมือนกันว่าคน <laughs> เดินเร็วไม่เห็นเรา <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้ามาอย่างเงี้ย มันจะเห็นไหมวะ มันจะดีขึ้นไหมวะ คิดหนักคิดมากเด้นะคะ เพราะบางทีมันไม่ได้ดูอ่ะ มันเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> มันเยอะไปไหม งงกับตัวเองนะ งงกับตัวเองมากเลย เดี๋ยวขอเสียงก่อนนะ แต่ว่าก็ขอไปงั้นแหละ เพราะว่าตัวเองคิดอยู่แล้วว่าอยากจะลองทำ อยากจะลองติดดูนะ เพราะมันมีคนบ่นมาหลายคนแล้วมันไม่เห็นร้านเรานะคะ เผื่อติดแล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน เผื่อคนจะเห็นเราเยอะขึ้นไหมอะ เออ มันจะชัดขึ้นไหม เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีตรงนั้น มีแต่ข้างบนแล้วมันโล่ง มันสวยก็จริง แต่มันไม่เห็นไง นะ ติดเผื่อมันจะเห็นกันขึ้นมาหรือเปล่า ติดออก เอาเข้าออกก็ได้นะคนเรานี่ ใช่ไหม <laughs> ถ้ามีคนมาติว่ามันเยอะไปเดี๋ยวจะเอาออกให้นะ แต่ว่าไอ้ที่มันไม่เห็นกันนี่สินะ มันไม่ คนมันเดินไปเดินมามันไม่เห็นนี่ดิ เรื่องใหญ่อยู่นะ มันเป็นถนนแบบเนี้ย ปั๊บเนี่ย ถ้ามันไม่สะดุดตามันก็ไม่เห็นเด้บางทีอะ เอาติดเพิ่มดีไหม นะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาชมกันนะคะ อ้าว ขอเสียงหน่อยนะ ขอไลค์ให้ด้วยนะ ติดเพิ่มดีไหม มันก็รกนะ แต่มันก็เห็นอยู่ว่าเป็นร้านนวดอะเนาะ มันมีกระจกเดียวเรื่องของเรื่องนะ บางร้านเขากว้างเขามีหลายกระจกก็ว่ากันไปนะ จะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้เนาะ แต่มันเป็นร้านเดียวอย่างเงี้ย แบบเนี้ยก็ตัดสินใจยากอยู่นะ ร้านเล็กๆนะคะ เพราะว่าราคาแพงมากเส้นนี้นะ ราคาแพงมากเส้นนี้ เช่าใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว เศรษฐกิจก็นะ เป็นไงไม่รู้ช่วงนี้นะคะ ลูกค้ายังมาบอกเลยว่าถ้าไม่จำเป็นนะฉันไม่มาหรอก <laughs> หัวเราะกันไปนะคะ <laughs> เข้าใจลูกค้านะ เราต้องเข้าใจเขาด้วยเนาะ นะคะ อ้าว ไหนๆก็พูดมาเรื่องนี้แล้วเนาะ ไหนๆก็พูดมาเรื่องนี้แล้วนะคะ ราคาไม่ต้องลดแข่งกันเยอะนะ ร้านนวดทั้งหลายนะ เดี๋ยวจะตายกันหมดนะ ดูบ้านดูเมืองด้วยนะ ดูคนรอบข้าง ดูร้านอื่นที่เขาเปิดมาด้วยนะ ทำโปรโมชั่นได้แต่อย่าฆ่ากันนะ มันไม่ดีนะคะ แล้วก็บางคนก็มาบอกอยู่ว่าทำไมถูกจังเลยอ่ะ เอาไม่รู้เหมือนกัน ก็ตอบไปอย่างนี้นะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตอบสั้นๆนะ เวียดอินเตะ นะคะ ถูกไปไม่ดีนะ บางคนยังแบบงงว่าถูกเกินไปนวดไม่ดีหรอ หรือไง ไม่รู้ค่ะ บอกว่าตอบว่าไม่รู้นะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านสยาม thaimassage and Spa in Sweden นะคะ in Mora Centrum Sweden เมื่อกี้ขอเสียงโหวตนะคะว่าติดเพิ่มดีไหมนะ ติดเพิ่มดีไหมตัวนี้นะ มันก้ำกึ่งระหว่างมันเยอะไปหรือว่ามันรกไปหน่อยหรือว่ามัน เพราะเมื่อกี้เพื่อนข้างร้านก็มาช่วยดูให้นะ ตลกดีอะ เขาบอกว่าเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่อันนี้ใส่ก็ดีนะ คือเห็นขึ้นมาหน่อย เออ เนาะ และอีเราก็ไม่มั่นใจด้วยเด้นะคะ สมาคมเขาบอกให้เอาออกให้เกือบหมดเลย <laughs> สมาคมบอกให้เอาออกให้หมดเลยนะ ตอนนั้นก็เลยถอยออกมาหน่อยนะ ไม่อยากเอาออกนะ เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ร้านนวดโอ้ยนะคะ ไม่ติดใครจะไปเห็นเนาะว่าเป็นร้านนวดเนี่ย งงมากเลยนะ งงมากเลยนะ แล้วแต่นะคะว่าบางร้านก็เป็นแบบนั้น บางร้านก็เป็นแบบนี้นะ <sighs> กลุ้มใจเว้ยนะคะ กลุ้มใจเว้ยนะคะ จะติดซื่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะคิดอีกทีเนาะว่าจะทำยังไงดีนะคะ คือเราต้องดูบริบทของแต่ละร้านที่ไม่เหมือนกันนะ บางร้านเขาก็มีสติกเกอร์กระจิ๋วหลิวเล็กๆนิดเดียวนะคะ บางร้านก็ติดซะเต็มเลยนะ อยากดูร้านที่ติดซะเต็มใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดู อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะคะ เขาเรียกว่า มันเป็นสติกเกอร์หน้าร้านนี่มันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งด้วยนะ ถ้าคนไม่เห็นเนี่ย จบเลยนะ เหมือนร้านคุณอยู่ไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ร้านคุณอยู่ไหนไม่รู้ ร้านคุณมีไหน ร้านคุณทำอะไร ไม่รู้เรื่องนะคะ เห็นไหม นี่เขาก็มี แต่นี้ร้านเขาใหญ่มากนะคะ ร้านเขาใหญ่มาก เขาจะเปลี่ยนประจำแหละ อันเนี้ยเขาเรียกว่าแผ่นโปสเตอร์ข้างในร้านเขานะ บางทีก็เต็มเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่จังหวะเวลา แล้วแต่กระเป๋าในเงินด้วยเด้นะคะ ไม่ใช่จะถูกเด้นะคะ เรามาดูนะคะ เรามาดู ตัวอย่างร้านนี้เห็นไหม ติดเต็มเลยนะ ติดเต็มเลย ไม่มีช่องว่างเลย มีแต่แบบประตูเข้าไปนะ เพราะว่าเขาต้องการแสดงออกว่าอันเนี้ยแหละ เป็นจิมนะคะ เป็นจิมนะคะ ส่วนร้าน รีสอร์ทนั้นก็คือติดเต็มเลย เพราะว่าชี้ไปขึ้นไปข้างบนนะ เห็นไหม มีการบ่งบอกลูกศร มีอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเข้าประตูไปก็เป็นจิมเลยนะคะ ก็เลยต้องมีอย่างเงี้ยใหญ่ๆเลย โอ้สะใจดีเนาะ สะใจดีเนาะ นะคะ เมื่อกี้ร้านเพื่อนนะคะ <laughs> ร้านเพื่อนร้านนี้มาดู <laughs> นะคะ เขามายืนเล็งให้ตั้งนานอ่ะ เขาบอกว่าก็สวยดีนะ แต่อย่าเยอะกว่านี้นะ <laughs> เห็นไหม อันนี้เขาจะเน้นโชว์ขายของไงเนาะ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะ ร้านนี้คือแบบใหญ่สวยเวอร์วัง <laughs> ใหญ่สวยเวอร์วังนะคะ ไปขอยเขาไม่ได้ดิ เขามีตั้ง 2-3 ล็อกนะ ร้านเรากระจึงหนึ่งแค่เนี้ยนะ ร้านเรากระจึงหนึ่งแค่เนี้ย ติดได้ไหม ติดได้ไหมเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาจจะติดนะ แล้วถ้ามันมีแต่คนมาติว่ามันเยอะไปไม่สวยอย่างเงี้ย อาจจะเอาออกก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ แต่คงจะไม่ว่าอะไรกันน่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่งั้นมันไม่เห็นเด้นะคะ มันไม่เห็น นี่ร้านเล็กหลุสนะคะ อยู่ริมกันเลย เขาก็ใส่ป้ายใส่อะไรเต็มที่เลย โชว์ของที่เขาจะขาย ของเรามันเป็นนวดอะเนาะ ข้างในมันโล่ง ไม่มีอะไร ไม่ได้ขายของเล่น ไม่ได้อะไร ก็น่าจะโชว์สติกเกอร์ก็ว่ากันไปอะเนาะ เฮ้ ก็อาจจะใส่นะ อาจจะใส่นะ ไม่ฟังเสียงใครนะ เพราะว่ามีคนมาบ่นหลายคนแล้วไง เดินผ่านเฉยเลยนะ ไม่เห็นร้านฉันนะคะ ใส่หน่อยจะเป็นไรไปเนาะ ไม่เป็นไรหรอก ใส่ไปเถอะ <laughs> พูดไปบ่นไปนะคะ พูดไปบ่นไปด้วยตัวเองนะคะ มันก็เยอะอยู่ แต่มันก็ไม่เป็นไรนี่ ใช่ไหม ดูที่ร้านเมื่อกี้ไปแล้วเต็มฝาผนังเลยเนาะ เออ นะคะ บ่นนะ คลิปนี้บ่นนะ ลังเลไง ลังเลเพราะไปทำมาแล้วไม่กล้าติดนะคะ แล้วก็ <sighs> โดนสมาคมติงมาด้วยนะ ตอนนั้นก็เลยเบรกไม่ได้ติดนะ แต่มันก็ มันไม่รู้อ่ะ บริบทมันไม่เหมือนกันนะ บริบทการเข้าใจของการสื่อสารมันไม่เหมือนกันเนาะ นะคะ บอกข่าวไปนิดหน่อยนะคะ บอกข่าวไปนิดหน่อยนะคะ พ่อแม่พี่น้องร้านนวดไทยร้านไหนนะคะ ที่สนใจกลับเข้าไปเป็นสมาชิกของ ePassy นะคะ นอกจากจะผ่านไทยไวส์ได้แล้วตอนนี้นะคะ ให้คุณนะคะ ผ่านได้อีกทางหนึ่งคือ Kroppsterapi นะ Kroppsterapi นะคะ สมาคมนะคะ ไป search ดูนะคะ แล้วไปดูคลิปเก่าแม่นะ แม่ก็พยายามจะไลฟ์บอกอยู่นะ ไปสมัครเขานะคะ เสียค่าสมัครรายปี 2,200 ครูเนอร์นะคะ ก็แอบแพงกว่าสมาคมไทยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้มานั่งตรวจร้านคุณนะคะ ก็ดีใช่ไหมล่ะ <laughs> ให้คุณพิจารณาเอาเองว่าร้านคุณมีข้อบกพร่องตรงไหนนะคะ ส่องดูเองนะ พิจารณาเอาเอง เขาไว้ใจและดูแต่ใบประกาศเรานะว่ามีมาตรฐานผ่านไหม ถ้าผ่านก็คือได้เป็นสมาชิกเขาเลยเสียแค่ค่าสมัครสมาชิก 2,200 ครูเนอร์นะ ต่อปีนะคะ แล้วก็ไม่มีการมาวัดฝีมืออะไรหรอกนะคะ คุณต้องเก่งแล้วอะ คุณต้องเก่งต้องดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็จะได้เป็นสมาชิก ePassy กับ Benefi กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเรื่องอย่างอื่นการตลาดหรืออะไรต่างๆ คุณต้องหาลูกค้าเองนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ <sighs> หนักใจจะติดดีไหมนะ จะติดดีไหมนะ วนดูอีกรอบ ฟึบฟึบฟึบ เดินมา เอ๊ะ ฟึบ แอะ ถ้าไม่มี ถ้าติดนี่คงจะดีเนาะ เดี๋ยวถามนะ เดี๋ยวถ้าเจอฝรั่งเดินไปเดินมาแถวนั้นจะถามดีกว่าเนาะ ถามเขาดีกว่าเนาะ เพราะว่าเอาติดสติ๊ก เอาสกอตเทปติดไว้แบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวถามเขานะ เธอว่าติดดีไหม <laughs> เฮามันอู้เก่งแล้วนะ เฮาก็จะจวนคนนั้นคนนี้อู้ไปนะ นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณคุณน้องคนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณน้องเก่งมากนะคะ คุณน้องอยู่เวสเตอโรสนะคะ เวสเตอโรสเป็นเมืองใหญ่มากนะคะ มีร้านไทย ร้านนวดไทย 30 ร้านแล้วน้องบอกนะคะ เต็มทุกวันแม่เอ๋ย แม่อยากจะย้ายเมืองไปจังเลยนะคะ แม่อยากจะย้ายเมืองไปจังเลยนะคะ เต็มทุกวันจ้าแม่จ๋าน้องบอก ทำไมทางนี้เงียบเหงาจังเลยนะทำไมทางนี้เงียบเหงาจังเลยนะคะค่าเช่าลงค่าเช่าร้านมีนะแม่เอ๋ยนะคะ นะคะไม่ต้องตัดราคากันเกินไปนะ <laughs> เขาบอกเรื่องอะไรจะฟังใช่ไหมเรื่องอะไรจะฟังใช่ไหม <laughs> แล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่เลยค่ะ นะคะเพราะว่าอะไร <laughs> นวดไปนะอย่าลืมหักเรื่องภาษีไปประมาณ 50% เลยนะที่จะต้องจ่ายเขานะอย่าลืมนะภาษีมมและภาษีรายได้ด้วยนะ เก็บเงินไว้ด้วยนะจ๊ะเก็บเงินไว้ด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ได้ค่านวดเฉยๆเด้อนะคะ เขาตั้งราคากันมาอย่างนี้แล้วนะคะแปลว่าเขาพออยู่ได้อยู่รอดนะคะไม่ต้องไปหักราคาไปตัดอย่างนั้นอย่างนี้ตัดราคาเขาจนเกินไปนะตัวเองจะแย่ไปก่อนนะ ตัวเองจะแย่ไปก่อนนะ อย่าไป ทำอะไรที่มัน ขัดจิตคนอื่นเด้นะคะ <laughs> ร้านนวดไทยด้วยกันนะคะร้านนวดไทยด้วยกันนะคะแต่สายแข็งเขายืนแข็งยิ่งกว่าอะไรนะคะตอนนี้ไม่ลดราคาค่ะต้องเข้มแข็งค่ะ ลดไม่ได้ค่ะลดไปจะเสียระบบนะคะลดไปจะเสียระบบเรายืนราคานี้มานานแล้วนะคะ นวด sweden 800กว่าโคนนะคะชั่วโมงหนึ่งนะเรา700เองนะไม่เสียบากกว่าแรงนะคะไม่ได้เกินไปนะ โอเคมากนะคะโอเคมากนะคะอย่าลืมหักเรื่องค่าเช่าร้านเรื่องภาษีเรื่องอะไรด้วยนะอย่าลืมนะเราต้องทำงานเราต้องมีเงินด้วยนะไม่ใช่ว่าเราทำงานฟรีเด้นะคะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ ดูเพื่อนดูฝูงด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้เด้ <laughs> นะคะ <laughs> หัวเราะกันไปนิดหน่อยนะคะอุ๊ยดอกไม้หน้าร้านแม่งามพอแน่ งามใบงามเงานะคะงามใบงามเงานะคะ สวัสดีนะคะคุณเพื่อนๆอยู่ที่มูรา sweden นะคะตอนนี้นะคะอ้าวพบกับแม่อ้อนอีกแล้วนะจ๊ะคลิปนี้นะคะก็พูดไม่มากนะพูดเบาๆเล็กๆน้อยๆไปนะคะได้ยินเสียงกันไหมเอ่ยนะคะ ไม่มีแรงไงไม่รู้วันนี้นะคะเดี๋ยวจะไปงานศพของ สามีคุณพี่ที่เขาอยู่มูรานะคะไม่ค่อยมีแรงนะคะ จะปิดร้านไปแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะกลับมานวดต่ออีกนะมีลูกค้าจองมาแล้วนะคะ ฝากไว้เป็นคำถามนะคะ แต่เดี๋ยวจะถามคนแถวนี้ด้วย <laughs> สติกเกอร์ตัวนี้นะคะที่เพิ่งเอาสกอตเทปมาติดเล่นๆไปนะ เอาใส่ไว้ดีไหมนะเอาใส่ไว้ดีไหมใส่ติดใหม่ดีไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ชอบให้ไม่มีใครเห็นเราอะเข้าใจไหม นะคะ มันเหมือนแบบ ชับๆๆๆเห็นไหม ติดดีไหมนะติดมันก็ชัดขึ้นมาเด้ นะชัดขึ้นมาเป็นร้านนวดใช่ไหม ติดได้ไหม <laughs> ติดได้ไหมนะ ขอเสียงหน่อยนะ ขอเสียงหน่อยนะ ใครว่างเข้ามาดูช่วยพิจารณาดูด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะไปโพสต์ใน Facebook อีกรอบนะ เผื่อจะซาวเสียงเพื่อนๆนะ ขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะคะ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่อ้อนด้วยเด้อนะคะ เราอยู่กันที่มูรา sweden นะคะ ร้านนวดไทยสยาม thaimassage and Spa เด้อเจ้านะคะ ลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ คลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย Hej då.